ไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับกับรายการที่ทุกคนรอคอย วันนี้ขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเป็นเด็ดขาด เพราะว่าจะได้พบกับความสนุกสนานมันฮาไปกับสุดยอดหนูน้อยเหล่านี้
แม่นั้นชอบป่น พริกป่นราคาแพง ตลาดไม่ค่อยขายแบ่ง ถ้าหากจะแจกฟรีนี้ไม่มีทาง
ผักสดไม่ใช่ เพลงนี้เกี่ยวกับความรัก นะ
เดี๋ยวนี้เงินมันแพงทุกอย่างแพงหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เงินมาเดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวยเป็นว่าเลย
เออ
อันนี้เป็นให้กำลังใจให้
อ๋อเด็กสอน เด็กเขาให้เด็กเขาให้พรเด็กให้พรเราพี่ติ๊ก
ออดแอด
เออ
หน้าตาดีคุณภาพ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับความสนุกสนานหารับหน้าร้อนในหนึ่งชั่วโมงเต็มกันได้เลยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหนูน้อยกุยจู
หนูน้อยกุยจู
โอ้โหวันนี้นะคะเรามาในชุดของสีม่วงปี๊ดขนาดนี้
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับติดตามรายการเราให้ดีครับเพราะเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่เฉพาะเทปนี้นะฮะ
ครับผม
เป็นหนูน้อยกุ้ยจู้ special special แน่นอนก็ต้องแปลว่าความพิเศษ
ถูกต้องเราจะเอาดาวเด่นนะคะของหนูน้อยกุ้ยจู้ในรายการของเราเนี่ย
ครับผม
มาสี่คน
ครับ
มาดวลกันซิมาช่วยกันซิ
แล้วสี่คนนี้ต้องมาช่วยกันครับคือต้องมาเล่นตอบคำถามทีละหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอารอบกุ้ยจู้โบนัสเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลย
นี่
แล้วนี้เขาต้องช่วยกันเพราะว่าเด็กหนึ่งคนถ้าตอบถูกเราจะให้เขานั้นหอบของเล่น
ค่ะ
เต็มที่เลยวันนี้ให้เอาทั้งกล่องนั้นเลย
ถูกต้อง
ยกเท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้วมาใส่ในกล่องไว้ทิ้งไว้
เอาไปเลย แต่ว่าถ้าไม่ถูก
หมดสิทธิ์
โอ้โห
หมดสิทธิ์ยก
โอ้โห
สุดท้ายเด็กสี่คนตอบถูกสมมติถูกสองข้อเด็กสองคนยกของเล่นได้กี่กล่องก็แล้วแต่เอาไปแบ่งกัน
ค่ะ
กุยจู Special วันนี้สนุกแน่ครับ เด็กๆทุกคนต้องช่วยกันตอบคำถามเพื่อเก็บสะสมของรางวัลให้ได้มากที่สุดครับ และชมหน้าสุดยอดหนูน้อยทั้งสี่คนมีดังนี้ครับ
คนแรก
คุก
ผมไม่รู้จะเรียกชื่อเขาว่าอะไรเพราะเขาเคยเปลี่ยนชื่อไปครั้งหนึ่ง
ว่าอุลตร้าแมน
เป็นอุลตร้าแมนตอนนี้เป็นชื่ออะไรแล้วล่าสุด
อ๋อ
About bed
อาบาเบส
อาบาเวส
แม่หนูน้อยคนนี้ต้องจับตามองกันให้ดีๆนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามารายการเราแต่ละครั้งชื่อเนี่ยไม่เคยซ้ำกันเลยครับ
อาบาเวสมีความสามารถพิเศษอะไรมาโชว์ไหมวันนี้
ร้องเพลง
อ่า
อ่าวันนี้เขาร้องเพลงได้
อาบาเวสต้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษอย่างแน่นอน
เพลงอะไรลูก
โฮโฮโฮไม่ได้เพลงภาษาอังกฤษ
อ๋อเพลงอะไรอ่ะ
จะเป็นเพลงอื่น
เพลงอื่นอ่ะโชว์เลยไม่ต้องซีเรียสอาบาเวสร้อง
เพลงอะไรลูก
แต่ยังไม่ได้บอกชื่อ
อ๋อยังไม่บอกชื่ออ่ะชื่ออะไรชื่อเพลงอะไร
อ๋อ ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
เพลงเบิร์ดแลนด์
เพลงเบิร์ดแลนด์
แต่จำไม่ได้อะแต่จำไม่ได้อะ
แต่จำไม่ได้เอ้า
อ้าวแล้วจะร้องโชว์ได้ยังไงอ่ะ
จำไม่ได้แบบนี้ก็อดโชว์สิครับน้องอาบาเวสโอ้โหเสียดายจริงๆครับแบบนี้ต้องมาดูความสามารถของน้องต๊อดกันแล้วล่ะครับ
โอเคมาถึงคนต่อไปนี่ก็คือซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งครับ
ดาวเด่นของเราต่อ
ตอนฮะ
รายการเราบ่อยมากเลย
นะครับ วันนี้ตอนดูหล่อขึ้นเนี่ย
อ๋อวันนี้เอาทรงผมมาใหม่ด้วย
นี่ เน่
ตอสยังเหมือนเดิมหรือเปล่าโตขึ้นตอสอยากเป็นทหารอยู่หรือเปล่า
อยากเป็น
อยากเป็นอยู่นะ
ทหารอะไร
จีน
ทหารจีนฮะ
ทหารจีน
อะไรทหารจีนโกโบริ
โอ้โหสุดยอดครับต๊อดมีเหตุผลของต๊อดพวกคุณมีหัวใจรักต๊อดก็พอแล้ว
โกโบรินั่นญี่ปุ่นลูกเอ้ย
เออโกโบริญี่ปุ่น
คู่กันไง
ญี่ปุ่นลูก
เพลงร้องได้ไหมคู่กรรม
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
โอ้โหช่องเดียวกันด้วยอ่ะได้
ชาตินี้ จะยอมให้เป็นคู่กัน
ลองฟังหนูนาด้วย
มีเสียงหลบด้วย ต่อต่อต่อ
นะครับ
เออ
กี่ร้อยชาติภพไม่ขอจบคำสาบาน
ร้องเป๊ะมาก
ว่าดวงวิญญาณฉันจะรอเธอเรื่อยไป
หนังสือหนังหาไม่ท่องดูแต่ละครโกโบริ ตายที่ไหน
อีกนานกว่าจะตายอ่ะ
อ๋อ
อีกนานกว่าจะตาย
อ๋อไม่ตาย
โกโบริยังไม่ตายครับพี่พลากุ้งอย่าแซวขนาดน้องเขาร้องเพลงแบบนี้สิครับตอดหงุดหงิดแล้วนะผมว่าคนที่ตายก่อนไม่น่าจะใช่โกโบริครับพี่พลากุ้งระวังน้องตอดให้ดีนะครับ
อ่ะต่อ
รู้ก่อนกล้าใหญ่จนต้องออกกำลังกาย
น้องเฟย่าน้องเฟย่ามาอะไรก็จำได้ว่ามีความสามารถพิเศษตลอดเลยเต้นก็ได้ร้องเพลงก็ได้
ค่ะ วันนี้มีอะไรเอ่ย
ร้องเพลง
อ่า
อ๋อเพลงอะไรคะ
วายตายละเพลง Party in the ยู เอส เอ ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลย
อยากฟังอยากฟัง
พร้อมพร้อมเอาร้องเล
อ้าวปรบมือ
ย
So put my hands up, playing my song, the butterfly fly away, nodding my head like yeah, moving my hips like yeah. So put my hands up, playing my song, the butterfly fly away, yeah. It's a party in ยู เอส เอ เซ็กซี่มากเลยเจ๊
อะไรนะอะไรนะ
แท็กซี่มากเลยเจ๊
เซ็กซี่มากเลยเจ๊
โอ้โห
ไอ้นี่หาไม่ได้เลยนะ
น้องโอปอลโดนแซวยังไม่รู้ตัวครับ
อันนี้มันต้องหามาจากเมืองนอกเลย
โอ้โหเซ็กซี่มากเลยเจ๊
โอ้โหเซ็กซี่มากเลยนะเจ๊
เรียกเจ๊ด้วยเซ็กซี่มากเลยเจ๊อะไร
ชอบไหมชอบเขาไหม
สวยจ้าขอพูดคำหนึ่งน่ารักอ่ะ
โอ้โหตอดแซวน้องเฟย่าอยู่คนเดียวเลยนะ
ตอนรักอ่ะ
ตอนรักใครตอนรักใคร
เฟย่า
จริงเหรอตอนกับเฟย่าเป็นแฟนกันเหรอ
เอาแล้วอับเวสชอบเฟ่ย่าไหมอับเวสชอบเฟย่าไหม
ใช
ไม่ชอบ
แต่ผมชอบหน้าตาดีคุณภาพ
โอ้โห
โอ้โหแต่ละคำของตอดสุดยอดจริงๆครับแม่แซวแต่น้องเฟย่าไม่สนใจสาวสวยชุดส้มบ้างเลยเหรอครับ
โอ้โหนี่ดูแบบ
คุณภาพผิวหน้าดีมาก
โอ้โห
ดีเท่าตอน เนื้อก็เหมือนกันเลย
โอ้โห
โอ้โหไหนไหน
ดูยันรูขุมขน ฉะนั้นถ้าตอนคู่กับเฟย่า
ดูนี่สิคะดูนี่
สุดยอดครับแน่นอนครับอาบาเวสก็ต้องคู่กับโอปอ
อ่ะ
ที่มาจากดาวอาลูปิก้า
ไม่เอาด้วยหรอกเราเอาไม่เอาด้วยหรอก
อะไรนะ ทำไมอ่ะโอปอทำไมไม่อ่ะอาบาเวสไม่หล่อเหรอ
ทำไมอ่ะ เอาเวสเขาน่ารักนะ
ยังมีขาดคู่อีกคนนะครับน้องโอปอลืมคนนี้ไปหรือเปล่า มองข้ามมิกกี้ไปได้ยังไงล่ะครับ โอ้โหสังเกตหน้าของมิกกี้ให้ดีๆนะครับคุณผู้ชม
ประเวส
โอปออาเวสไม่หล่อ ไม่ใช่สเปคเหรอ
เอาเต็งชอบใครเต็งชอบใคร
ชอบใคร โอ้ชอบตอย
เมื่อสาวสวยทั้งสองคนต้องมาเลือกหนุ่มหล่อแบบน้องต๊อดน้องต๊อดจะทำอย่างไรครับเนี่ย
เลือกถูกไหม
เลือกสองคนเลย
โอ้โห
เอาคนที่รักที่สุดน่ะได้ไหมรักที่สุดคือสองคนเลย
โอ้โห
โอ้โห
รักพี่เสียดายน้อง
จัดไปเลย
รักพี่เสียดายน้อง
จัดไปเลย
รักพี่เสียดายน้อง
จัดไปเลย
แล้วดูดิปล่อยอาบาเวสยืนหงอยเหงาเดียวดายเลยอะ
ไม่เป็นไร
โอ้โห หน้าตาน่าสงสารมากครับน้องมิกกี้แหมให้น้องต๊อดควงไปถึงสองคนเลยไม่เป็นไรครับน้องมิกกี้แฟนคลับทางบ้านเราเยอะกว่า ช่วยเชียร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชม
ชุดโอปอเนี่ยมีเพชรเยอะขนาดนี้แพงไหม
แพงมากเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
โอ้ชุดหมื่นหนึ่งกำไรกำไรเท่าไหร่กำไร
กำไร ร้อยเอง
กำไรร้อยเดียวกิฟกิฟข้างบน
อันเนี้ยกำไรอ่ะร้อยเอง
อ่าร้อยอ๋อร้อยเอง
เขาทำ
อ๋อร้อยเองคือทำเอง
เขาร้อยเอง
และต้อง
ไอเราก็นึกว่าราคาร้อยบาทอ๋อร้อยเอง
พี่ภาคกุ้งรู้จักน้องโอปอน้อยไปแล้วล่ะครับจะมาถามราคาสินค้ากับน้องโอปอแบบนี้เป็นไงล่ะครับเจอมุกร้อยเองกับมือหงายเงิบไปเลยไหมล่ะครับโอ้โห หาไม่หยุดกันเลยนะครับวันนี้
ตอนนี้อยู่กันสี่คนครับแต่ว่าเกมของเรานั้นเล่นได้ทีละคนเท่านั้นครับ
ค่ะซึ่งทางรายการของเรานะคะจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ตอนเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่ง
ตอนเป็นคนแรกนะครับอ่ะเด็กๆที่เหลือเข้าไปเก็บตัวก่อน
ผู้ที่จะประเดิมเกมแรกก็คือน้องต๊อดครับส่วนเด็กคนอื่นจะคอยให้กำลังใจผ่านจอทีวีในห้องปริศนาครับ
วันนี้นะคะตอนจะต้องตอบคำถามนี้ค่ะเพลงใดถูกต้องตามต้นฉบับ
นิดนึงตอสปกติฟังเพลงเยอะป่ะ
เออก็เยอะมากนะ
ฟังบ่อยป่ะ
อันนี้เขาอยากรู้จัง
ตอนนี้ศิลปินที่ชื่นชอบเลยใครเป็นพิเศษ
เลดี้กาก้า
โอ้โห ร้องได้หรือเปล่าเลดี้กาก้า
ลาลาอาอาอารามารามา รามากากาอุลาลาวาจาบารามา
เออจบเลย
เป็นเพลงที่คล้ายๆสอนอนุบาลนะฮะอาอาอูกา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 
เอาละ อูลก้า อ่ะแต่ถือว่าเขาก็มีความสามารถด้านเพลง
อา
แสดงว่าเราคำถามเราเนี่ยเกี่ยวเลยเกี่ยวกับสิ่งที่ต๊อดถนัดเลย
อาอูลาลา
ใช่ค่ะตอนจะต้องดูนะว่าเป็นเพลงไหนเนี่ยถูกต้องตามต้นฉบับคือร้องได้ถูกเป๊ะ
เพลงนะ
เรามีศิลปินมาร้องเพลงให้ฟัง
โอเค
ถึง
ๆสี่
แปลว่า
สี่ศิลปินเลย
คน สี่คนเลยวันนี้
วันนี้ได้คิวพวกเขามานี้ไม่ธรรมดาครับมาร่วมอยู่ในรายการเรา
เราขอคิวศิลปินตัวจริงเลย
ถูกต้องครับ
อ่ะพี่มาเลยข้อแรก
พร้อมไหมครับต๊อด
พร้อมแล้ว
ครับและศิลปินเบอร์แรกวันนี้ครับได้รับเกียรติแล้วกันครับจากคุณบี้ครับผมกับบทเพลงกลัวที่ไหน
จะไล่แล้วนะ
สสสสวมอยู่ไหนฉันไล่แล้วนะ ไหนใครว่ามันไม่ไกลเท่าไรจะให้ไปเลยตอนนี้ก็เกรงจะไม่ไหวก็กลัวจะพลาดเลิกก้นสิก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
พี่บี้ครับผมนะฮะแต่งเพลงมาเพื่อเรียกว่าสุขลักษณะของคนไทยเลย
อ่า
เอ๊ะแต่พี่บี้นี่ไม่ใช่พี่บี้นะพี่บี้เขาจะร้องแบบนี้จะจะจะกลัวที่ไหนจะใจละนะ
เออ
ไม่
รู้จักเหรอ
รู้จักแต่ร้องได้แค่นี้
ฉะนั้นหมายถึงว่าหมายเลขหนึ่ง
งั้นแสดงว่าสัสสัสสวม
ต้องเก็บเสียงเอาไว้
นี่
แสดงว่าที่เขาร้องสัสสวมที่ไหนนี่
อันนี้มันส้วมห้องน้ำเลย
คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกเหรอ
ส้วมแล้ว
อันนี้ไม่ถูกตามต้น
ไม่ถูกอันนี้มันเหมือน จะจะจะส้วมที่ไหนอันนี้ไม่ใช่มันไม่ร้องแบบส้วมเลยนะจะจะจะกลัวที่ไหน
เอ
มันร้องแบบนี้
อ
พี่บี้
ไม่ใช่จะจะจะส้วมที่ไหน
พี่บี้
พี่บี้
พี่บี้มาหลอกเด็กรายการนี้ไม่ได้หรอกนะ
พี่บี้เด็กฉลาดมากเลยพี่บี้หรือพี่บี้ไม่เนียนเนี่ย
เออ
ส้วมก็คือส้วมเอาไว้คือเอาไว้
จะจะจะสวมอยู่ไหน
โอ้โหเนื้อร้องเพลงนี้ครับทีมงานไม่สามารถหลอกล่อน้องต๊อดได้สำเร็จครับว่าเพลงกลัวที่ไหนของพี่บี้จะร้องกันแบบนี้ เพื่อนๆที่อยู่ในห้องปริศนาก็ให้กำลังใจกันเต็มที่ครับ แต่พอเจอเนื้อร้องแบบนี้ถึงกับเพลียครับ
มาดูศิลปินท่านที่สองครับมาจากค่ายเดียวกันเลยครับ
ครับผม
รู้จักคุณไอซ์ไหม ไอซ์ศรัณยูรู้จักป่ะ
ไอซ์แลนยู
เออก็ลองดู
ก็ลองดูด้วย มาเลยครับกับบทเพลงคนใจง่าย
สุดยอดจริงๆครับวันนี้ศิลปินมากันเยอะแยะมากมายไอซ์ศรัณยูก็มาด้วย อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังเนื้อร้องเพลงคนใจง่ายแบบเต็มๆช่วงหน้าครับ
แม่นั้นชอบบ่น
ตอบข้อสามนะ
พริกป่นราคาแพง ตลาดไม่ค่อยขายแบ่ง ถ้าหากจะแจกฟรีนี้ไม่มีทางน้ำเต้าหู้หมด ผักสดก็ไม่ลา
มันไม่มีผักนะ
มันมีอะไรอ่ะ
ความรัก
ความรักรอเรือชัดมาก
ไม่ใช่แบบมังกรจากผักผักอ่ะผักหมดทุกอันเลยใช่ปะ
ตลาดสดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะไม่คิดว่าไม่ใช่
ผักสดไม่ใช่ เพลงนี้เกี่ยวกับความรัก
ถ้าหากจะแจกฟรีนี้ไม่มีทาง
นะ
แคมปัส